อาจารย์คะในเรื่องของการเป็นมะเร็งเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นแล้วไม่อยากกลับมาเป็นซ้ําจะมีวิธีการจัดการตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งซ้ําได้อย่างไรบ้างคะคุณสมบัติของคิวร์ตีเซลมีเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเมื่อมันไปจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วหรือสิ่งแปลกปลอมใดๆแล้วมีการสร้างระบบความจําขึ้นมาในภูมิคุ้มกันของเราเพราะนี้คิวร์ตีเซลเนี่ยเป็นมมโมรีทีเซลคือจัดการกับปัญหาใดแล้วมันก็มีความจําสร้างขึ้นมาในระบบภูมิคุ้มกันของเรา และเมื่อปัญหานั้นกลับมาอีกทีคิวรซตีเซลซึ่งเป็นเมมโมรีทีเซลเนี่ยมันก็จะจัดการตามธรรมชาติเลยเสมือนหนึ่งว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีวัคซีนจัดการกับปัญหาซึ่งคเคยจัดการมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะในคิวรีีเซลเนี่ยนอกจอากว่าจัดการกับเซลล์มะเร็งได่มีประสิทธิภาพแล้วยังสร้างภูมิคุ้มกันอยู่ทั่วไปเพื่อป้องกันไม่เซลล์มะเร็งนั้น กลับมาอีกทีนึงน,นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มาหาศย์มากๆนะครับหลายหลายคนก็จะห่วงว่าไอ้คิวรีตีเซลเนี่ยสร้างเยอะๆมันจะมีปัญหาไหมเป็นเรื่องที่น่ามหัศย์ก็คือว่าคิวรีตีเซลเนี่ยมันสร้างขึ้นมาแล้วมันต้องไปทําหน้าที่ถ้าไม่มีหน้าที่ให้มันทําคือไม่มีเซลล์ปิดปกติร่างกายมันจะค่อยๆหายไปแต่ไม่หายไปหมดมันจะทิ้งส่วนหนึ่งไว้เพื่อให้เป็นเมมโมรี ให้มีการกระตุ้นการสร้างใหม่ของคิวร์ติเซลล์ต่อไปของเราพอเราเจอตรงนี้เราก็เอ๊ะมันเป็นวิธีการง่ายๆเลยนะเราสามารถจัดการกับปัญหามะเร็งได้ง่ายๆมากเพราะทำร่างกายของเราให้มาสู้เราไม่สร้างสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปสู้กับมะเร็งซึ่งมันจะมีผลข้างเคียงมากมายตามมาแต่ถ้าเราใช้อาหารที่เรากินอยู่แล้วสกัดมันเอาแล้วก็ทำให้เข้มข้นได้มีหน้าที่ไปกระตุ้นคิวร์ติเซลล์โดยเฉพาะนะครับเป็นวิธีการอย่างเนี้ย เมื่อเราจัดการกับปัญหามะเร็งแล้วคงคิวรเลตีเซลให้มันมีอยู่ในร่างกายอยู่บ้างตลอดเวลาม,มันก็จะมีการทำหน้าที่เป็นเมมโมรีทีเซลซึ่งเมื่อไรเซล์มะเร็งกลับมาใหม่ก็จะถูกจัดการทันทีนะครับนี่คือหมศัศจรรน์ของคิวร์เลตีเซลครับสนใจโทร